โพสต์กลางดึกเชียร์ ฑิฆัมพรต้องแยกทางทั้งที่ยังรักค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของสาวเชียร์ถึงกับน้ำตาตก เพราะล่าสุดนี้ต้องเสียน้องหมาสุดที่รักไปค่ะ ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมแคปชั่น ยี่สิบห้าจุดศูนย์เก้าจุดหกห้า น้องหมอนหลับสบายแล้วนะคะ ไม่ต้องเจ็บปวดอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องห่วงไม้หมอนนะ ยังเรียบเรียงไม่ค่อยถูก ขอใช้เวลานี้กับน้องหมอนก่อน โดยหลังจากนั้นก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้กันอย่างมากมาย ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับสาวเชียร์ด้วยค่ะ